ย ชมความงามของหิมะ
Oh, look at that.
ตามถนนหนทางด้วยกันจ้าทุกคน พูดค่ะ
Wow, pretty, pretty, pretty.
Pretty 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 พ่อบ้าน สวยมาก ๆ เลย หิมะเพิ่นปกคลุมต้นไม้แม่พี่น้องเอ้ย สวยมากจ้ะ นี่ค่ะ ให้เบิ่งบรรยากาศไปนำกันเด้อพี่น้อง ตอนนี้อยู่ในรถค่ะ รถก็ตกหลุมตกอันนี่ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอยู่ วิดีโอกับบ่นิ่งปานใดเด้อค่ะเด้อขออภัยหลาย ๆ คุณแม่ค่ะเพิ่นคลุมต้นไม้ อุ้ย เนื่องจากว่าหิมะเพิ่น คลุมถัดคุ้มคุ้มทางแหมค่ะพี่น้อง รถเพิ่นก็ดันออกไปได้ยากกันไหมค่ะ เว้ย บางช่วงก็เป็น หิมะอยู่ตามถนนก็เลย ขับรถขึ้นมายากแหน่จักหน่อยค่ะ สวยมาก โอ้ยวิวพี่น้องเอ้ย รถที่เฮาออกมาเนี่ยจะเป็นรถ four wheel เด้อพี่น้องเด้อ เป็นรถ four wheel ค่ะ เพราะว่า อ่าย่านเพิ่นลื่น ต้องเอารถลักษณะแบบนี้ขึ้นมาค่ะ โอ้นะคะ พี่น้องเห็นบ่ จอม
The road's more narrow.
ต้นไม้ต้นนั้นหืม
The road's narrow for two cars.
อืม ทางก็แคบสำหรับ รถสองคันที่จะผ่านค่ะ
Look at that snow, dear. <laughs> It's
<laughs> พ่อบ้านพ่อบ้านบอกบ่ออก Look at that snow dear อยู่ละเล่าก็ได้ <laughs> พ่อบ้านบ่รู้ว่าสิเว้าคำใดบ่รู้ว่าสิบรรยายคำใดออกมาค่ะ โอ้ย ชมบรรยากาศนำกันได้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาก็เอาวิดีโอมาให้เบิ่งค่ะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศ บนภูเขาเด้อพี่น้อง บนภูเขาหิมะจ้า คุณนะ ทางแคบไปเรื่อยๆแล้วค่ะพี่น้อง ทางเริ่มแคบไปเรื่อยๆแล้วค่ะ เพราะว่ารถเพิ่นดันออกไป อันได้ยากกันไหมคะหิมะเพิ่นมีความสูง ดันออกไปแล้วก็แป๊บเดียวก็ตกแป๊บเดียวก็ตกเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกตลอดเลยค่ะ มีมื้อนี้ที่แดดออกก็เลยพากัน ส่วนกันออกมานอกบ้านค่ะ เลยมาเห็นบรรยากาศแบบนี้แหละพี่น้อง ถ้าบ่ซั่นก็ได้บ่บ่ได้มาเห็นบรรยากาศแบบนี้ค่ะ ปีนี้เป็นปีที่งามมากๆเลยค่ะหิมะ สุเทือบ่ได้มาดูปานนี้ค่ะ ตั้งแต่วิดีโอนี่ล่ะ <laughs> ตั้งแต่เริ่มทำวิดีโอนี่แหละค่ะ ก็ต้องออกนอกบ้านหา สิ่งแปลกๆใหม่ๆมาให้ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมกันจ้า